Surface Original 10 10 ตัวตนคนมีสไตล์ ฉลอง 10 ปี Microsoft Surface ค้นพบความ original ในแบบที่เป็นคุณ ผ่าน 10 ตัวตนคนมีสไตล์
ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมเป็นคนชอบสนุกกับการแต่งตัวอยู่แล้วครับ แต่งตัวต่างจากเพื่อน ช่วงนั้นก็มีโดนล้อบ้างว่าแบบไอ้นามันเป็นตุ๊ดปะวะอะไรเงี้ย ความฝันสูงสุดของผมคืออยากเดินนิวยอร์กแฟชั่นวีคการเรียนแฟชั่นเนี่ยมันเลยจะทำให้ผมแบบมี passion กับการทำเสื้อผ้าพอเข้าไปเรียนจริงอะครับ มันมีอะไรน่าค้นหามากกว่าการแต่งตัว อยู่นิวยอร์ก1ปี ช่วงนั้นก็อยู่กับตัวเองฮะเราก็เริ่มแบรนด์ direction ก็คิดว่าอยากทำเสื้อผ้าผู้หญิง มันสร้างสรรค์ได้สนุกกว่า อยากเป็นตัวแทนของความเป็น diversity ใครก็ได้สามารถใส่อะไรก็ได้
เราคิดว่าเราเป็นมนุษย์คนเดียวบนโลกที่ชอบดูนางงาม อยู่มาวันหนึ่งเราได้ค้นพบว่ามันไม่ใช่มีแค่เราคนเดียวบนโลกใบนี้แล้วนะที่ชอบดูนางงาม เราหมกมุ่นกับมันเราเต็มที่กับมันผมไม่ได้เต็มที่แค่100อะผมเต็มที่แบบ150เราอยากเป็นตัวแทนของคนที่รักนางงามคนหนึ่งครับที่ช่วยให้เป็นลมใต้ปีกให้พวกเขารู้สึกอุ่นใจเวลาที่เขาออกเดินทางไปต่างประเทศ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตมันอยู่ที่ mindset ของเรา ขอให้หามันให้เจอว่าความสนุกของงานของคุณคืออะไร
ผมเป็นคนเอาความสุขเป็นที่ตั้งในการจะทำทุกๆอย่างนะครับ มาเป็น sound engineer ก็ทำงานเสร็จกลับมาที่บ้านอัดเสียงเก็บเป็น demo ไว้ แล้วก็คัดอันที่ดีที่สุดนะครับ เอาไปแจกตามห้องเสียงช่วงแรก ๆ เลยแบบมันไม่มีงานเลย ผ่านไปสักพักงานเยอะก็เลยตัดสินใจลาออกจากงาน มารับงานลงเสียงเต็มตัว I can do all things ถ้าเราอยากทำเราทำได้ เราก็จะทำงานหนักมาก ไม่ติดต่อกลับมาที่บ้านเลยพ่อเสีย พยายามจะ balance ตรงนี้ให้ได้ว่าแบบเรื่องงานเรื่องครอบครัว แล้วก็ตัวเราเอง มันควรจะไปด้วยกันได้
เกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างยากจน สิ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยนได้เนี่ยก็คือโอกาส รู้ตัวว่าอยากเป็นหมอกับอยากเป็นศิลปินตั้งแต่ตอนอายุ 3 ขวบ คนคนหนึ่งมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแค่อย่างเดียว เราเป็นเกย์เรารู้ปัญหาของสังคมเราอยู่แล้ว อยากจะเปิดคลินิกเพื่อช่วยแก้ปัญหาของคนแบบนี้เรารู้สึกว่าความเจ็บปวดบางอย่างมันป้องกันได้ มันบรรเทาได้ทุกครั้งที่คนไข้ออกจากคลินิกไปแล้วเขายิ้ม นั่นคือความสุขเนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราเป็นคนแก้ปัญหาอันนี้ให้ได้
So I grew up as an immigrant, conservative family in Bangkok. It's always been tough, and not being able to discover the true identities that I grew up with, bullying from friends, from my parents even. I got diagnosed with my disabilities, and I lead in Equal Asia Foundation. We talk about include neurodiverse and disabled people and LGBTIQ people. Treat others like you want to be treated yourself.
จริงๆ แล้วตัวเองเป็นคนบ้านจนมาก มันเลยทำให้โก้ต่อสู้กับทุกๆอย่าง แล้วก็อัตลักษณ์ที่ 2 ที่มีเนี่ยคือความเป็น transgender นะคะ หรือความเป็นคนข้ามเพศ มันยังมีหลาย ๆ อย่างที่โก้โดนในเรื่องของการโดน discriminate against โก้เป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าการศึกษาเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของเรา โก้สมัคร 200 ไปสมัครการได้งานในไทยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของแค่ความเก่ง มันทำให้โก้ต้องสู้มากกว่าคนอื่นมาก ๆ เพื่อที่จะมาเป็นโก้ทุกวันนี้ได้ การที่เราจะ carry voice ได้ดีที่สุดคือการเป็นตัวของเราเอง โก้เจอความกดทับในสังคมที่เยอะมาก ถ้าโก้ไม่สู้โก้ก็ตายค่ะ อยากจะสู้ต่อเพื่อความเท่าเทียมหรือว่า the true equality ที่แท้จริงค่ะ
ผมก็เหมือนมาค้นพบตัวเองแหละว่าเราอยากจะข้ามเพศ เราอยากจะเข้าสู่กระบวนการทุกอย่าง เจอเดาจากคนรอบข้างเยอะมากนะครับ เราอยากเอาทุกอย่างอะมาเป็นแรงผลักดันให้เราอะตัดสินใจทำในสิ่งที่เราอยากจะทำปรัชญาในการดำเนินชีวิตนะครับ dare to be yourself เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเรา อยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าความสำเร็จและความสามารถไม่ได้เกี่ยวกับเพศ ต้องมีเป้าหมายแล้วเราก็พร้อมที่จะรับ challenge หรือความท้าทายตลอดเวลา
ส่วนตัวของเราเราเป็นคนชอบแบบถ่ายวิดีโอถ่ายภาพ แล้วเราก็ได้มีโอกาสไปทำกับ Powerpuff Gay เนาะเราก็ไม่ได้เจอกับคำถามที่ว่าทำไมเราถึงไม่เป็นคนที่ตลกเลย ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราก้าวข้ามผ่านจากคอมเมนต์ตรงนั้นมาได้อะคือการที่เราไม่สนใจมันทำให้ toxic ชีวิตตรงนั้นมันหายไปเยอะมาก การได้ออกไปแบบได้ไปเจออะไรต่างๆ ที่เราได้เจอมา มันทำให้เราอะเกิดแรงบันดาลใจในการทำผลงานมาเรื่อยๆ เอาจริงๆเราเป็นคนจริงจังกับงานมากนะหมายถึงว่าทุกอย่างที่เราทำออกมาให้คุณดูครับเราทำออกมาให้มันดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ดูครับ
คือเรารักในเสียงดนตรีเรารักในการร้องเพลง ตัวพลอยชมพูเองก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กๆทำให้เราเติบโตมาในสปอตไลท์ก็คือเราเจอคำวิพากษ์วิจารณ์คำด่าก็เจอมาเยอะพยายามเอาชนะคำวิพากษ์วิจารณ์ด้วยการที่เราพัฒนาตัวเอง คือให้คนสามารถติได้น้อยที่สุด การที่เราร้องเพลงเนี่ยมันไม่ได้แค่ก่อเกิดความสุขให้กับตัวเราเองด้วยนะ แต่ว่ามันทำให้เกิดความสุขแก่คนอื่นด้วย สิ่งที่เราทำอ่ะคือไม่มีใครมาหยุดเราได้นอกจากว่าเราหยุดตัวของตัวเราเอง
เราชอบกินก่อน พอกินไปเรื่อยๆเนี่ยเราอยากลองทำเราก็เลยเริ่มทำอาหาร โดยการที่ทำที่บ้านก่อน ตอนต้นเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าร้านอาหารเนี่ยจะเป็นอาชีพได้จริง ๆ การที่เราเริ่มช้าเนี่ยเราต้องขยันที่จะเรียนรู้ เราเปรียบเทียบร้านเราเหมือนลูกของเรา คือเราอยากดูแลเขาให้เต็มที่ที่สุด เกิดมาครั้งเดียว ถ้าเราอยากทำอะไรให้ลงมือทำอย่าไปเสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำลงไปแล้วค่ะ ทุกอย่างที่เราทำก็เพื่อให้อาหารที่เราทำเนี่ยเป็นตัวเราเองให้มากที่สุด
เพราะความ original คือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่าง 10 ปี Microsoft Surface ให้คุณไปได้สุดทางอย่างมั่นใจ 10 ปี Microsoft Surface ชวนคุณร่วมสนุกลุ้นรับของที่ระลึกสุดพิเศษ เพียงโพสต์ความเป็น original ในแบบของคุณลงบน Instagram